เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PONG89 ด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเปิดกาชาที่เราดองกันไว้นะครับตั้งแต่เลเวล1นะครับจนถึงเลเวล40นะครับในตัวแดงตัวใหม่ที่ผมเพิ่งจะเล่นนะครับเมื่อวานนี้นี่เองนะครับผม1วันก็เลเวล40นะครับ มือถือสเปคไม่แรงแบตหมดไวกลัวเปลืองค่าไฟไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะนี่คือ Red Finger Cloud Phone ที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาและแนะนำเป็นอย่างยิ่ง Red Finger รองรับเกมยอดฮิต Ragnarok X Lineage 2M โยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่ Odin Valhalla Rising และเกมอื่นๆอีกมากมาย แค่ล็อกอินก็พร้อมลุย เล่นเกมฟาร์มข้ามคืนตีบอสไม่ต้องเปิดจอ เหมาะกับสายเกมจริงจัง และคนที่มีหลาย ID เล่นหลายเกม ไม่ต้องกลัวว่าจะฟาร์มตามคนอื่นไม่ทัน และในส่วนของจอ KVP มาพร้อมกับสเปคเครื่อง 8 Core CPU RAM 6 GB ROM 80 GB และรองรับระบบปฏิบัติการ Android 10 โคตรคุ้มใช้ได้ทั้ง Android iOS และเบราว์เซอร์ ปลอดภัยมั่นใจผมการันตี คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ไปใช้งานได้เลยครับผม
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือแอดไลน์จูนบิโก
อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเข้าคลิปกันเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นอาคาริออนแบบ ตั๋วหรือว่าตัวเขียวก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันคือจริงๆเนี่ยตอนนี้อยากได้อาคาริออนแบบแดงสักตัวหนึ่งนะหรือว่าแบบตัวละครเนี่ยคือมันได้ตัวแดงมาแล้วนะครับก็ยังอยากได้อาคาริออน สีแดงอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากได้ตัวแดงเพิ่มเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบพลัสท็อปอะไรเงี้ยนะครับก็ดีเหมือนกันเผื่อไว้เปลี่ยนเนาะทีนี้เดี๋ยวมาเปิดเป็นการันตีแบบ ตัวเขียวทิ้งไปก่อนนะครับล้างดวงล้างดวง แล้วก็นี่ครับ เปิดอันนี้ทิ้งไปก่อน พวกนี้มันเป็นตัวที่แบบว่ามันได้อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราจะมาดูตรงไฮไลท์นะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเปิดสี นี้ก่อนแล้วกันไหมมันจะมีแบบ6ครั้ง11ครั้งนะเป็น1ครั้งก่อนแล้วกัน ปั๊บ อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะออกสีแดงหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะออกสีแดงหรือเปล่านะครับไอตัวที่มันเป็นตัวสีดำเงี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็น สีเทาเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ตัวสีทองเนี่ย สีเทาอย่างเงี้ยมันจะออกเต็มที่ก็คือสีฟ้าแล้วไปทีเผลอลองดูมันสีฟ้าจริงหรือเปล่าเว้ยสั่นๆแบบนี้ ฟ้ามาสักตัวหนึ่งก่อนนะผมยังไม่มีอาคาริออนเลยนะตอนเนี้ย แล้วก็คือ โอ้โหมาแบบ ขาวล้วนนะดิแล้วมาอีกทีนึงสั่นๆแบบนี้ ดูไม่น่ามีลุ้นแล้วว่ะ แม่งแบบเขียวมาเขียวตัวใหม่มา2ตัวนะ เหมือนจะเกลือจัดหรือเปล่า แต่ไฮไลท์มันยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงก็เลยแบบยังไม่ค่อยแบบ ตื่นเต้นหรือว่าคาดหวังกับมันมากเท่าไหร่โอ้โหขาวว่ะ ฟ้าออกมาสักทีนึงอะน่าจะแบบอย่างน้อยสูงสุดก็ฟ้าปะ ให้มันได้แบบฟ้าหรือเขียวเยอะๆก็ได้ เต็มๆหน่อย โป๊ะมา เงียบว่ะ อ้าวตอนนี้เงียบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ให้มันมีแบบตอนที่มันเปิดตัวสีทองนี่แหละไปลุ้นตอนนั้น โบ๊ะโอ้โห ขาวเขียวนี่สูงสุดยังเขียวอยู่เลยนะ สูงสุดยังเขียวอยู่เลยนะดูถ้าไม่มีแบบ ถ้าไม่ได้มาจาก part ที่มันเป็น part ตั้งแต่เลเวล1ถึง40อะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยนี่มันมายืนทับดวงแล้วป่ะเนี่ยหลบหน่อยวะ โอ้โหคนดวงกำลังมา อ่ะทีนี้เดี๋ยว จัดตรงไหนก่อนดีเอ้ยมันมีตัวเขียวอยู่เดี๋ยวเปิดตัวเขียวไปก่อน มันการันตีตัวเขียวอยู่แล้วนะฮะ นี่จะเป็นการันตีตัวเขียวอยู่แล้วนะฮะ จริงๆไอ้อันที่มันแบบดีหน่อยก็คือถ้ามันได้ตัวครบทุกตัวเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเหี้ยซ้ำ ได้แบบตัวเปิดครบทุกตัวนะครับในแบบสีเขียวอะไรเงี้ยทุกสล็อตน่ะมันก็จะดีอยู่ นะฮะ ที่อันนี้จะเป็นแบบ11ครั้งใช่ไหม อีก44ตัวนะ ทั้งหมดอาคาทิออนวันนี้เราจะเปิดเท่าไหร่113โลนะครับแล้วก็ ตัว character เนี่ยนะครับ เราจะเปิดทั้งหมด184โลนะฮะ โอ้โห11มาแล้ว แต่สีฟ้ายังไม่มาเลยมีสีฟ้าหรือเปล่าวะเนี่ย สูงสุดแค่สีเขียวหรือเปล่าวะ ไอตัวดำๆเนี่ย ดำๆเทาๆเนี่ย มันน่าจะต้องมีสีฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูดิจริงๆผมกดดูได้นะเนี่ย อ๋อมันสูงสุดสีฟ้าจริงด้วยนะครับโอ้โห 0.00625 ว่ะ อ๋อถ้างั้นเราก็เปิดล้างไปก่อนเปิดล้างไปก่อนหนึ่งที ยังไงดูท่าเราน่าจะไม่ได้สีฟ้าอยู่แล้วว่ะ ใช่ไหม เป็นไปได้ยากมากเลยนะ อันนี้มีโอกาสออกแดงว่ะ ถ้ามีโอกาสออกแดงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไปลูดตัวฟ้าก่อน อุ้ย อ๋อฟ้าการันตีเวนตกใจหมด เพราะได้ตัวดาบนะฮะ เราก็ว่านี่ทำไมมันออกเป็นดาบสีทองฟ้าการันตีที่เราเปิดเมื่อกี้นี่เองโลกไปหมด แล้วก็อันนี้ล่ะอันนี้น่าจะโอกาสออกสูงสุดแค่ สีฟ้านะฮะ เดี๋ยวเราก็รูดไปเลยแล้วกันถ้างั้น แล้วเดี๋ยวไปจังหวะสุดท้ายตั๋วทอง โหรูดจริง เอาอย่างน้อยก็ออกสีฟ้ามาสักตัวนึงวะให้รู้ว่า ถ้ามันจะออกแดงเนี่ยมันก็ต้องออกฟ้าใช่ไหมแบบดวงดีๆอะมา เปิดโลไหนก็มาแบบดีที่สุดอะ เงียบกริบวะ อ๋อก็ยังได้เขียวตัวใหม่อยู่ หรือไม่ก็ขอเขียวเยอะๆหน่อยเผื่อไปลุ้นฟ้า โอ้โหก็ยังได้อยู่นะ2ตัว กาชาแจกอะนะ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะแต่ว่าเขาก็เปิดกันได้แดงอะไรกันลืมล่ำไปหมดนะ มาลูดต่อ เขียวเยอะๆหน่อยเพื่อนจะได้เอาไปผสมได้ โอ้เมื่อกี้ก็เขียวซ้ำออก1ตัว โอ้ ตัดมา โอ้โหขาวล้วน อ่ะถัดไปนี่อันนี้เป็น โอกาสออกสีฟ้านะแล้วถ้าเป็นสีดำเหมือนกันไหม ก็จะมีโอกาสออกสีแดงนะถ้าเป็นสีตัวสีดำนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้มันจะ 0.006944 นะครับตอนเนี้ย โห 0.00245 น้อยไปไหม 0.006 กับ 0.002 0 จะเยอะไปไหนครับเนี่ย มาซัดกันต่อเอาเนี้ยรูดให้หมดก่อนแล้วกันนะแบบเร็วๆแล้วกันนะเดี๋ยวจะเบื่อกันแล้วเปล่า เอาเขียวเยอะๆหน่อย อันนี้อีก42ตัวนะ42ตัว ไม่มีฟ้าสักตัวโอกาสแบบ คืออันเนี้ยมันเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเราเปิดฟ้าได้อะก็คือเราได้แดงอะถ้าเราไปเปิดไอ้การนั้นนะก็คือเราจะได้แดง นะฮะ เงียบกริบว่ะ เอาขอให้มันดวงมันมาจากตรงนั้นแล้วกันอาคาริออนสีแดงที่ผมหวังตัวอะไรก็ได้สักหนึ่งตัว หรือไม่ก็เป็นแบบขอให้มันได้อาคาริออนสีฟ้าที่มันเด้ง MP แล้วกันนะเป็นเด้ง MP ติ๊กกันนะ โอ้ โห ขาวล้วน ขาวล้วนมาใหม่หนึ่งตัวถือว่าสวยอยู่ เปิดเขียวให้มันได้ครบไปก่อนนะ ตอนนี้เขียวในสล็อตเราครบหรือยังวะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคลาสสักนิดนึงนะว่า ตัวเขียวเราโอ้โหยังขาดอยู่เป็นแถวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟ้าได้มามีทั้งหมด2ตัว แล้วก็ตัวขาวครบหมดแล้วนะครับแล้วก็มีตัวซ้ำเดี๋ยวเรารอผสมได้ด้วยนะ ทีนี้แหละถัดไปเนี่ยนะครับเราจะ มีโอกาสลุ้นตัวแดงแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดจากตัว พวกนี้ก่อนแล้วกันนะการ์ดคลาสระดับสูงนะครับ นี้จะเป็น1นะ นี้11อันนี้6อันนี้ เรารูด1ไปก่อน โบ๊ะไม่ดาบทอง ได้ตัวใหม่ โบ๊ะ ดาบทองไหม ยังวะ ไม่ใช่ไม่มีดาบทองจริงเหรอ ถ้าไม่การันตีเนี่ย อันนี้6ครั้งอันนี้1ครั้ง รูดมาโบ๊ะ ดาบทองไหมไม่ โอ้โห ดูท่าไม่ค่อยดีวะ11 ครั้ง โหไปก่อน โบ๊ะลูดมา ยังอีกเหรอ นี่จะแบบจะหมดแล้วเนี่ย11 ครั้ง จัดไปก่อน ให้แบบดาบทองมาสักนิดนึงให้ชื่นใจหน่อยวะดาบทอง โอ้โหไม่มีสีทองเลย ได้ตัวใหม่1ตัว แล้วก็ เดี๋ยวเหลือ2อันนี้ไว้เปิดอันสุดท้ายดีไหมแล้วเราก็รูดอันนี้ไปก่อนเนาะ อาคาริออนก็จะหมดละ อันนี้แบบกี่ตัวเนี่ย11ตัวปะ โอ้ ตึมวะ ดูท่าไม่ค่อยดีวะ โบ๊ะมาโบ๊ะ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 อันนี้6ตัว โอ้โห เขียว เขียวลืม อาคาริออนสีฟ้าที่เราอยากได้มีก็ยัง ไม่มีซักตัวเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อจริงๆนะพี่ชายโอ้โหการดองนี่ไม่ใช่ว่าการันตีว่าเราจะ แบบดองดวงนะบางทีเปิดบางคนเปิดได้เปิด มั่วๆแดงนี่ได้ไปนี่ก็โอ้โหเอาไปที่เผลอตัวละครคลาสเอ้ย โอ้โห ถามจริง ออกก่อนเลย เฮ้ยจะหมดแล้วเหรอ เหลือแค่แบบ6ครั้ง30ที30ตัว โป๊ะ เฮ้ยมาหน่อยดิเฮ้ย เวอร์ไปเปล่า เฮ้ย มาละ ดูตัวแรกเลยเวท ตัวแรก เฮ้ย เดี๋ยวเราจะรูดขึ้นตอนที่มันเฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะมันต้องรูดทีเดียวแล้วมันขึ้นเลยมีคำพูดไหม สีฟ้าว่ะ ก็ยังดีนะ สีฟ้า ไปอีกทีนึง ทองมาหน่อยดิ โอ้โห จบ จบเจ็บแต่จบว่ะ ไอ้เหี้ยตัวเก่าผมก็เปิดผมก็ได้เต็มที่ก็คือสีฟ้า โหถามจริง เมืองนี้มันดูไม่ค่อยดีแล้วว่ะรู้สึกแบบ กลับไปเมืองเริ่มต้นไหม ไป กูดินหน่อย เผื่อมันจะให้เราเว้ยเราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยยังไม่ต้องเอาไปหรอกเริ่มเล่นได้เนี่ย หันหลังด้วย สวย โป๊ะ ทองไหม เฮ้ย จริงเหรอ อาคาดิออนหน่อย อาคาดิออน โบ๊ะสีฟ้ามา ทอง โอเคผมเปิดตัวแรกเลย ผมอยากได้สีแดง แบบนี้ ถ้ามันนี่อีกทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึง นี่แหละ เอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ นี่แหละ เอ้ยได้ โว้ย นึกว่าได้ แต่เป็นตัวสีฟ้าที่ โอ้โหตัวสีฟ้าว่ะ เดี๋ยวนี้เป็นสีฟ้าแบบ บวก damage ธาตุดินกับบวกเลือด จริงๆอยากได้สีฟ้าเนี่ยอยากได้ ตัวที่มันเด้งตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ โหหนักจัดว่ะ ขออีกทีดิ โบ๊ะแล้วตรงพระจันทร์เนี่ยก็ไม่มีอะไรบอกเลยนะโอ้โห หนักละ หวังอะไรกับของฟรีวะเนี่ยผมใช่ไหม แต่ก็ต้องมีบ้างละวะทองมาโบ๊ะ ยังไม่เปิดก่อนละ แบบนี้ก็คือ กด ดูผลทันที ไฮโลสไนเปอร์ สูตรนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลวะ เอาให้มันหมดไป ขาดอีกนิดนึง เฮ้ย โอ้โหเงียบเงียบกิฟ ทำไงต้องหันหน้ามานิดนึงแล้วซูมออก ไปยืนที่ไหนนี่เนี่ย นั่นนี่แหละมาละมาไหม โอ้โหนี่มัน เงียบจนโลสุดท้ายเลยเหรอวะ สุดท้ายแล้วนะเนี่ย สีแดงอาคาทิออน ที่คาดหวัง ขอให้มาด้วยเถิดสาธุถ้าเกิดว่ามาเนี่ยผมจะเป็นคนดีแบบ 100% เลย ผมจะไม่พูดคำหยาบ เวลาเล่นเกมนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบอีกต่อไป โบ๊ะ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  จบละ สีฟ้านี่ ได้มาหนึ่งตัวแบบรู้สึกว่าแบบ ดวงสวยด้วยหรือเปล่าวะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปผสมก่อนแล้วกัน
Not understand the true will of our dear Einhasad.
เราไปผสมก่อน ลองดูดิ ตัวเพียบๆอ่ะ ตัวเขียวขอให้ครบแล้วกัน ขอให้ตัวเขียวครบแล้วกัน นี่เหมือนตัวเขียวจะไม่ครบว่ะ ขาดอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย แล้วก็ยังมีชุดนี้ตัวสุดท้ายขอให้ได้แล้วกันนะ ตัวใหม่ จุดแดงมาหุ้ย เฮ้ยสีฟ้า2ตัว เฮ้ยไม่รู้ว่าดวงดีหรือดวงซวย เฮ้ย สีฟ้า3ตัว เชี่ยสีฟ้า มาว่ะ มันมาตรงนี้เหรอแต่ว่าเราผสมต่อไม่ได้แล้วนะ stat ที่เราปลดนี่ก็คือมีเพิ่มขึ้นนะฟื้นฟู MP แม่นยำลด damage เวทอะไรพวกนี้นะ damage วง damage เวท ทีนี้อากาธิออนเนี่ยผมจะผสมให้มันได้สีฟ้าตัวที่ผมอยากได้หรือเปล่า ต้องลองดูนะ ขอสีฟ้าที่อยากได้แล้วกัน เด้ง MP อ่ะ เวลาฟาร์มมันจะได้แบบสบายหน่อย เอาละทีนี้ มาหรือไม่มาซวยเรื่องอากาธิออนจัดๆเลยหรือว่าไงวะเนี่ย อุ้ยได้แล้ว ได้แล้วตัวที่อยากได้ ถือว่ายังได้อยู่นะ โอเค ก็ได้ตัวที่อยากได้ด้วยนะแต่ว่าแบบ ก็คาดหวังกับตัวแดงเหมือนกันนะประเด็นอะตัวแดงอะคือผมแบบ ถ้าให้พูดตามตรงนะตัวแดงตัวไหนก็ได้แหละเข้าใจปะ ตัวไหนก็ได้มันก็คือมันเก่งอะมันเอาได้ EXP อะไรเงี้ยนะครับ ไอตัวนี้ก็ได้แม่นยำ damage ทั้งหมดนะแต่เราไม่ได้แล้วก็ ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับนี่ก็คือความเกลือนะครับของ กาชาที่ดองไว้นะครับตั้งแต่เลเวล1จนถึง เลเวล40นะครับรวมทั้งใส่โค้ดต่างๆด้วยถ้าเกิดว่าชอบเลยยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กำลังใจกันให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหมดแรง ล้า ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ